สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย GoatFootball ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้จะมีอยู่ สี่ คู่ สาม มุมนะครับที่จะมาวิเคราะห์กันวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีปะทะฟูลแลมครับในเวลาทุ่มครึ่งครับคู่ต่อมาครับนิวคาสเซิลปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับดามัสซัสปะทะบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเช่นเดียวกันเลยครับคู่สุดท้ายครับเป็นกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับมอนซาครับปะทะอินเตอร์มิลานครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับเพิ่มการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฟูลแลมครับปะทะเชลซีครับปะทะฟูลแลมครับในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ราคาบอลเชลซีต่อหนึ่งลบห้าครับผลการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่สามเดือนสิบปีสองสามครับฟูลแลมแพ้เชลซีไปศูนย์ประตูสองวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีสองสามครับเชลซีชนะฟูลแลมไปสองประตูศูนย์วันที่สี่เดือนสองปีสองสามครับฟูลแลมเสมอเชลซีไปศูนย์ประตูศูนย์ สิบสามเดือนหนึ่งปีสองสามครับฟูลแลมชนะเชลซีไปสองประตูหนึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งเชลซีครับชนะสามแพ้สองครับฟอร์มเกมเย้าในลีกแข่งสิบนัดชนะสี่เสมอสามแพ้สามได้สิบเจ็ดเสียสิบสี่ครับทางฝั่งฟูลแลมครับชนะสองแพ้สามครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งสิบนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หกได้เก้าเสียยี่สิบสามครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของสองทีมกันเลยนะครับทางฝั่งเชลซีครับกุนซืออย่างมาริโชโปเชติโนครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับมิดเดิลสโปร์ไปศูนย์ประตูหนึ่งในศึกลีกครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้ครับจะมีชื่อของนิโคลัสแจ็กสันหัวหอกตัวเก่งที่ติดภารกิจรับใช้ชาติครับเช่นเดียวกับเวลลี่โฟฟาน่าริเจมมากูกูเรยาโรเมโอราเวียโรเบิร์ตชานเชสแอชลีย์อูกุชุกบูเทวอลสโรบาครับเหล่าบรรดาแข้งเด้งซึ่งอยู่ในระหว่างการรักษาตัวทั้งหมดเลยครับคาดว่าโปเชติโนจะเตรียมวางหมายในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีอามัดอามันโดโบยาครับออกสตาร์ทยืนเป้าระกอและใช้โครพัมเมอร์คอนเนอร์การาเกอร์กับราฮิมสเตอร์ลิงเป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ทางด้านหลังตามสูตรเลยครับมาดูทางฝั่งฟูลแลมครับกุนซืออย่างมาโกชิวาครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูสองในศึกลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งในวันนี้ครับจะไม่สามารถใช้งานอเล็กอีโวบี้เควินบาซีโฟเดบโยโตเร่ครับสามแข้งเดี้ยงติดภารกิจรับใช้ชาติยกแพ็คเลยครับคาดว่าอามันโดเตาเร่ครับซึ่งดิ้งยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับคาดว่าชิวว่าจะเตรียมวางหมายในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีราอูคิมิเนสออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐขายได้ใช้บ๊อบบี้เดคอร์โดวารีดครับกับอันเดรียสเปเรราแล้วก็วิลเลียมเพื่อกำลังสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ทางด้านหลังตามระเบียบเลยครับทางฝั่งทัศนะครับแม้ว่าเจ้าถิ่นอย่างเชลซีครับอาจจะรู้ดีพอสมควรในเรื่องของการบู๊ในรังเย้าของตัวเองครับด้วยศักยภาพทีมที่เหนือกว่าหน่อยๆครับเพราะว่าการเสียขุมกำลังหลากหลายรายกับโปรแกรมทีมชาติรวมไปถึงแมตช์ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถูกมิดเดิลสโปร์ลูกคมไปหนึ่งประตูศูนย์แพ้แบบงงๆครับทั้งที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้ครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างฟูลแลมครับที่ค่อนข้างจริงจังกับลอนดอนดาร์บี้พอสมควรเลยครับแถมล่าสุดเนี่ยพ่ายกับลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสองในลีกครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียวครับแต่จะติดตรงที่ว่าเสียสมาธิบวกกับโชคร้ายไปหน่อยครับจนนำไปสู่การปราชัยโดยพอสมควรครับหากพวกเขาสามารถงัดไม้เด็ดออกมาสู้กับคู่แข่งได้แบบนี้อีกมั่นใจว่ายังไงก็ไม่น่าแพ้กลับออกมาครับเมื่อพิจารณาเรทและภาพรวมต่างๆแนะนำว่าอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายครับฟันธงครับฟูลแลมแจ่มเลยครับฟูลแลมเสมอสองประตูสองอัตราความมั่นใจอยู่ที่แปดเต็มสิบครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันเลยครับนิวคาสเซิลครับปะทะแมนซิตี้ครับในเวลาตีสามครึ่งครับสนามเซนต์เจมส์ปาร์คครับราคาบอลแมนซิตี้ต่อหนึ่ง จุดศูนย์ ลบสิบ ครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เก้า ปี สองสิบสาม ครับนิวคาสเซิลชนะแมนซิตี้ไปหนึ่งประตูศูนย์ ยี่สิบ เดือน แปด ปี สองสิบสาม ครับแมนซิตี้ชนะนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูศูนย์วันที่ สี่ เดือน สาม ปี สองสิบสาม ครับแมนซิตี้ชนะนิวคาสเซิลไปสองประตูศูนย์ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด ปี สองสิบสอง ครับนิวคาสเซิลเสมอแมนซิตี้ไปสามประตูสามครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับฟอร์มเกมย้อนในลีกแข่งสิบนัดชนะแปดเสมอศูนย์แพ้สองได้ยี่สิบสามเสียเจ็ดครับทางฝั่งแมนซิตี้ครับชนะห้าตารวดเลยครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งสิบนัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามได้ยี่สิบเอ็ดเสียสิบสองครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลครับกุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวครับเพิ่งจะบุกเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปสามต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ ครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะครับจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรเพิ่มเติมครับนอกจากนิโป๊ปแมทธิวทาร์เกตจาคอบเมอร์ฟี่ฮาวิบรานคานัมวิลสันโจเซฟวิลร็อกเอเดรสเอเดสันกับคาเบียสมันกิโยครับเราบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีครับคาดว่าฮาวจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ต่อสามต่อสาม โดยมีมิเกลอามิรอนอเล็กซานเดอร์อิชากับแอนโทนีกอร์ดอนเป็นสามประสานแดนหน้าคอยรักสกอร์ตามระเบียบเลยครับทางฝั่งแมนซิตี้ครับกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับเพิ่งจะเปิดรังถล่มอันเดอร์สฟิลด์ไปห้าประตูศูนย์ในศึก เอฟ เอ ครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้ครับจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับเว้นแต่จอห์นสโตนแนวรับวัย ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเดี้ยงยาวอยู่แล้วครับเพียงรายเดียวเท่านั้นนอกจากนี้ครับเออริงฮาลันกับมานูเอลอาคันยีครับต้องรอเช็คความฟิตหน้างานอีกครั้งครับเขาว่าเป๊ปจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีอูเรียนอัลบาเดสออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้ฟิลโฟเดนรับจ็อบเป็น playmaker สร้างสรรค์เกมรุกอยู่ทางด้านหลังตามสูตรเลยครับทางฝั่งทัศนะครับเชื่อว่าเกมเยือนอย่างแมนซิตี้จะบุกเอาชนะแบบไม่ยากเย็นครับเพราะพวกเขากำลังติดเครื่องโกยแต้มเต็มที่เลยครับนั่นทำให้ตลอดแปดหนท้ายในลีกไม่แพ้ใครเลยครับกำชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดครั้งเสมอเพียงแค่หนึ่งนัดครับแถมประสิทธิสกอร์เป็นกอบเป็นกำลงทั้งสิ้นกว่า ยี่สิบสี่ ประตูเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่างานนี้ดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านจริงอยู่ครับที่ระดับนิวคาสเซิลอยู่ในถิ่นของเซนต์เจมส์ปาร์คครับค่อนข้างน่ากลัวแต่ด้วยสถานะความพร้อมของทีมที่ค่อนข้างพิการครับจนทำให้ผลงานแกว่งแบบไม่หยุดนิ่งสักทีครับแม้ว่าล่าสุดจะบุกเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปสามต่อศูนย์ทว่ายังวัดประสิทธิภาพอะไรไม่ได้มากครับอาจจะได้กลับมาเล่นเพียงแค่ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับดูทรงแล้วน่าจะต้านความแรงของอาคันตุกะไม่ไหวครับแนะนำครับอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาครับฟันธงครับแมนซิตี้เรียเดตครับฟันธงสกอร์ครับแมนซิตี้ชนะสามต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจที่แปดเต็มสิบครับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับดามาตัสครับปะทะดอร์ทมุนด์ครับณเวลาตีสามครึ่งเช่นเดียวกันเลยครับสนามแม็กซ์สตาดิโอนอัมโบเรนฟาสตอร์ครับผมราคาบอลดอร์ทมุนด์ต่อหนึ่งครับผลงานการพบกันทั้งสองทีมนะครับวันที่ สิบเอ็ด เดือน สอง ปี สิบเจ็ดครับดามาซัสชนะดอร์ทมุนด์ไปสองต่อหนึ่ง สิบเจ็ด เดือน เก้า ปี สิบหกครับดอร์ทมุนด์ชนะดามาซัสไปหกต่อศูนย์ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งดามาซัสครับเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับฟอร์มเกมเย้าในลีกแข่งแปดนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ห้าได้สิบเสียสิบหกครับทางฝั่งดอร์ทมุนด์ครับเสมอห้าตารวดเลยครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งเจ็ดนัดชนะสองเสมอสี่แพ้หนึ่งได้สิบสี่เสียสิบเอ็ดครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งดามาซัสครับกุนซืออย่างทอสเซนรีเบกเนตครับเพิ่งจะเพ่ายกับโพสไตเครียดไปหนึ่งประตูสองในแมตช์อุ่นเครื่องหนล่าสุดที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะในวันนี้ครับจะมีชื่อของมาวินเมเรมเฟรเซอร์ฮอนบี้กับเบรดอนมานูครับสามแข้งเดียงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างการรักษาตัวทั้งหมดเลยครับก็ว่าริเบเนตครับจะเตรียมวางหมากในระบบสามต่อสี่ต่อหนึ่งต่อสองครับโดยมีรูคาไฟเฟอร์กับทีมสกาเกอร์ผนึกกำลังล่าสกอร์และตะข่ายในแดนหน้าได้ใช้บาตอฟันยิสรับจ็อบเป็นเพย์เมเกอร์สนับสนุนอยู่ทางล่างหลังตามสูตรเลยครับทางฝั่งดอร์ทมุนด์ครับกุนซืออย่างเอดินเตอร์ชิตครับเพิ่งจะบุกเจ้าเดือดสตองดารีเอชไปสามรูสามในศึกอุ่นเครื่องหนล่าสุดที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานบริการของเซบาสเตียนอัลแรกับรามี่เบนเซไบนี่ครับสองตัวหลักที่ติดภารกิจรับใช้ชาติครับเช่นเดียวกับยูเรียนดูราวิลยูเรียนไรเอลสันกับเฟดริกเอนเมซ่าครับเหล่าบรรดาแข้งเดียงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีครับคาว่าเตอร์ชิตจะเตรียมวางหมากในระบบสี่ต่อหนึ่งต่อสามต่อสองครับโดยมีนิคลาสฟุกครูสกับดอนเยลมาเรนครับควงคู่ตะข่ายในแดนหน้าได้ใช้เอมเรซานรับจ็อบกลางรับคอยตัดเกมรุกคู่แข่งเหมือนเคยเลยครับทางฝั่งดัสนะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างดามาซัสห่วยจัดเลยครับไม่ไหวจะเคลียร์ด้วยอันดับของตารางที่จมบ๊วยเพียงแค่สิบแต้มจากสิบหกนัดที่ผ่านมาน่าจะบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นผลงานตลอดเก้านัดไม่ชนะใครเลยครับปาชัยไปในนี้ถึงหกครั้งครับแถมโดนถลุงแนวรับยับเยินกว่ายี่สิบสองตุงครับศักยภาพขุมกำลังหลักที่พูดกันไว้คำเดียวว่าห่างชั้นกันมากๆครับประกอบกับทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับกำลังกระหายชัยชนะแบบไม่ชนะใครเลยตลอดสี่นัดครับเสมอสามแพ้หนึ่งครับทว่าเกมรุกยังคงจัดจ้านและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำอย่างต่อเนื่องครับเชื่อว่างานนี้จะสามารถปลดล็อกเก็บชัยชนะได้อย่างไม่ยากครับเมื่อพิจารณาจากเกรดและภาพรวมต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาครับฟันธงครับดอร์ทมุนด์ชนะสามต่อหนึ่งอัตราความใจที่แปดเต็มสิบครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซเรียอิตาลีครับมอนซ่าครับปะทะอินเตอร์มิลานครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าทีครับสนามยูพาวเวอร์สเตเดียมครับราคาบอลอินเตอร์มิลานต่อหนึ่งครับผลงานการพบกันสองทีมนะครับยี่สิบแปดเดือนแปดปีสองสามครับอินเตอร์มิลานชนะมอนซ่าไปสองต่อศูนย์ สิบหกเดือนสี่ปีสองสามครับอินเตอร์มิลานแพ้กับมอนซ่าไปศูนย์ต่อหนึ่งวันที่แปดเดือนหนึ่งปีสองสามครับมอนซ่าเสมออินเตอร์มิลานไปสองต่อสองครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งมอนซ่าครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับฟอร์มการเล่นในบ้านแข่งเก้านัดชนะสามเสมอสี่แพ้สองได้สิบเสียหกครับทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับชนะสามเสมอสองครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านแข่งเก้านัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ศูนย์ได้สิบเก้าเสียสามครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของสองทีมนะครับเจ้าถิ่นอย่างมอนซ่าครับกุนซืออย่างราฟาเอลเดปาราดิโนครับผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่ครับพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้แค่สองนัดเท่านั้นครับส่วนว่าความพร้อมในวันนี้นอกจากตัวเจ็บแน่นเดิมๆแล้วยังเสียมิเคเรดี้เกรกอริโอครับแนวรับที่เดี้ยงเข้ามาเพิ่มเติมครับด้านการจัดรับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยจะวางอันเวสโครปานีกับดานี่โมตาครับคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุนหัวของตัวเป้าอย่างรอเรนโชโครัมโบครับลงบูเกมในวันนี้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับกุนซืออย่างชิโมเน่อินซากิครับพวกเขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครมาสิบสามนัดติดต่อกันแล้วครับส่วนภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดเพียงแค่ฮวน กุลาโดครับที่เดี้ยงแค่รายเดียวเท่านั้นครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบสามต่อห้าต่อสองครับแดนกลางจะวางนิโคโรบาเรล่าฮาคานชคาโนรูเฮนริกมาติขยานคอยปั่นเกมสนับสนุนสองหัวต่อเป้าอย่างมาคุตุรามกับเราโตโรมาติเนสครับลงล่าสกอร์ร่วมกันเกมในวันนี้ครับทางฝั่งทัศนะครับเจ้าบ้านอย่างมอนซ่าผลงานในรังห้าเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชนะไปที่เกมเดียวเท่านั้นครับขณะที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับฟอร์มนอกบ้านยอดเยี่ยมจริงๆครับเพราะในซีซั่นนี้ยังไม่แพ้ใครเลย rate ราคาที่เปิดออกมาทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อหนึ่งลูกครับแน่นอนว่าอยู่ฝั่งทีมต่อดีที่สุดครับเพราะอินเตอร์มิลานนั้นแข็งแกร่งกว่ามอนซ่าหลายเท่าเลยครับเกมรุกก็อันตรายครับทั้งเราโตโรมาติเนสกับมากุตูรามเนี่ยต่างก็คุกคามแนวรับฝั่งตรงข้ามได้อย่างน่ากลัวจริงๆครับเลยมองว่าวันนี้นะอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่าครับฟันธงครับอินเตอร์มิลานชนะสามต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจที่แปดเต็มสิบครับโอเคสำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม